จริงๆอ่ะหนูจะบอกเลยว่าวัยรุ่นเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะคะวัยรุ่นไม่มีปัญหาเลยวัยรุ่นน้องน้องวัยรุ่นน่ารัก อย่างเมื่อคืนน้องที่มาบีบมือเราไม่ได้โกรธอะไรนะเรารู้ว่าน้องแบบสภาพน้องแบบอย่างนี้เราอะ อยู่หน้าเวทีแต่เจ็บถามว่าเจ็บไหมเจ็บเราก็เลยไม่ได้ว่าอะไร อันนี้ไม่ถือเลย ไม่ใช่ร้านค่ะมันเป็นงาน ในช่วงเนี้ยเหมือนงานประจำปีเขาอะแต่ตำรวจก็เยอะนะ คือขันบ่ไหวกับข่อยกับสิเอิญตำรวจดอกข่อยก็มีวิธีการรับมือของข่อยอยู่ แต่นี่คือข่อยสามารถจัดการเองได้อยู่ อย่างน้องๆเขามาถ่ายรูปเขาก็บอกว่าเออป้าเป็นอะไรพี่แอนอะไรเงี้ย คือดูแบบ จริงๆอะไม่ได้ถือสาหรอกช่างมันเพราะว่า แอนก็ได้พูดอะไรออกไปคือแอนก็ได้แก้เผ็ดแล้วนะหน้าเวทีตรงนั้นแต่คืออันนี้มาเล่าให้ฟังว่าเอออย่างนี้ก็มีเนาะอะไรเงี้ย ก็เล่าให้ฟัง เออ แต่จริงๆอ่ะคือแม่แม่ป้าป้าเนี่ยต้องใจเย็นนะคะต้องใจเย็นอีหลีต้องใจเย็นเพราะว่า บางทีมันไม่ใช่ว่าการที่มีอายุมากกว่ามันจะสามารถบังคับคนที่อายุน้อยกว่าได้อ่ะ เออ บางทีมันเอาแต่ใจได้ทุกวันนี้คือ ทุกคนพอจะมองออก ในสังคมโซเชียลในสังคมของทุกวันนี้ไหมความรุนแรงมันเพิ่มขึ้นมากกว่าแต่ก่อน อย่างโซเชียลทุกวันนี้แค่ทำอะไรผิดนิดนึงไม่พอใจเนี่ยคือด่าแล้วด่าไปหอดพ่อไปหอดแม่ผมดิคือทำยังไงก็ได้แค่คอมเมนต์เดียวเนี่ยสามารถทำให้คนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหรืออะไรได้เลยนะคะ จริงๆอ่ะ แอนก็ภาวนาอยู่ทุกวันแหละว่าวันไหนแบบ เราอย่าได้เจอแบบเรื่องหรือคอมเมนต์มีคอมเมนต์อะไรที่มันแบบมันกระทบกระเทือนจิตใจเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเองก็อยู่ ในโซเชียลอยู่ ในแบบนี้อยู่นะคะ ก็ ไม่อยากให้มันมีดราม่าไม่อยากให้มันมีอะไร เมื่อเช้าก็ได้ยิน เพิ่งเปิดตื่นขึ้นมาประมาณบ่ายโมงนี่แหละก็เห็นพี่บอย อันนี้ TikTok อยู่ก็ แกก็พูดเรื่องคอมเมนต์เนาะจริงๆหนูจะบอกเลยนะพี่บอยเป็นคนที่ไม่ค่อยบ่นนะ แต่ถ้าแบบ ไม่ค่อยบ่นอะไรอะหมายถึงว่าเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่ง แต่ทุกวันนี้แบบเหมือนแกค่อนข้างที่จะบ่นเยอะนะบางทีแกก็แบบว่าเฮ้ยไม่อยากไลฟ์เลย พอดูแบบ คือทุกวันนี้เรารู้ว่า พอเรามีชื่อเสียงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เราเป็นที่รู้จักในกลุ่มคนทั่วไปมากขึ้นมากขึ้น มันก็จะมีแบบยิ่งมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งจะมีอะไรก็ไม่รู้เข้ามาหาเรามากขึ้น เช่นเดียวกัน อันนี้เราก็ทำใจเนาะแต่ว่าบางทีคอมเมนต์ที่เขาไม่เคยรู้จักเราเลยเนี่ย มันเม้นแบบว่า อ่านแล้วมันรู้สึกแบบ มันก็ไม่ได้อยากอ่านค่ะ แต่ว่าเนี่ยอย่างเวลาเราไลฟ์เราก็เห็นอะไรเงี้ย เห็น มันก็จะรู้สึกไม่ดี
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนำแหน่เด้อจ้า